การเลี้ยงคนแก่ นะครับแม่เฒ่าวัยแปดสิบสี่ปี ก็ อาจจะไม่เหมือน ส่วนใหญ่ของผู้เฒ่านะครับ เพราะว่าแม่เฒ่าของเรา จะความจำเสื่อมได้เร็วกว่าเพราะว่าเคยล้มหัวฟาดนะฮะ ก็เลยทำให้ความจำ หายไปเร็วนะครับเป็นเหมือนอัลไซเมอร์ นะฮะ และวันนี้ นะครับแม่เฒ่าของเราก็มีวิธีการใส่แว่นตาใหม่นะฮะวิธีแบบใหม่ <laughs> นี่คือวิธีการใส่แว่นตาของแม่เฒ่านะฮะนี่ฮะ <laughs> เนี่ย
สวยไหม
สวยไหมเออถามว่าสวยไหมอ่าใครบอกว่าสวย บอกด้วยนะครับ นี่ครับเอาแว่นตาเสียบไว้หน้าผากนะฮะ นะครับนี่คือ แฟชั่นใหม่ ของแม่เฒ่า ยายบัวเลียว ที่ E-FARM LAMPHUN นะครับ นี่ นั่งจิบโอวัลตินไปด้วย แล้วบอกให้ใส่แว่นตานะครับนี่ฮะ นี่คือแฟชั่นใหม่ นะฮะ สาวๆอาจจะเอาไปใช้ได้นะครับวิธีใส่แว่นตาแบบใหม่ นะฮะเลียนแบบนางแบบของเราวันนี้ ยายบัวเรียว ทำไมถึงใส่แว่นตาแบบนี้ มันเห็นชัดไหม
เห็น
เห็น
เห็นครับ
เห็นชัดดีเนาะเออ
อืม
<laughs> เออใครสอนให้ใส่แบบนี้ ใครสอนให้ใส่แว่นตาแบบนี้ ฮะใครสอน
ไม่รู้
ไม่รู้แต่ใส่แบบนี้แล้วมันสวยใช่ไหม
ใช่
เออเห็นชัดดีเนาะใส่แว่นตาแบบนี้เนาะ
ใช่
อืมอ่ะกินโอวัลตินไปต่อเลยกินโอวัลตินนี่กินกินไปเลย นั่งนั่งนั่งตักตักใส่ปากเลยนะฮะ เราก็จะประมาณว่า อยู่กับคนแก่ เหมือนอยู่กับเด็กไปในตัวนะฮะ ก็มีสองแบบนะฮะเห็น พฤติกรรมการกระทำต่างๆแปลกๆออกไป หลากหลายรูปแบบนะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ใส่แว่นตาแบบใหม่เอาเหน็บที่หน้าผากนะครับ แฟชั่นใหม่ของยายโบเรียววันนี้ <laughs>